สวัสดีค่ะ ช่องน้องอ้ำอุ้มอ้ำฟันนี่แต่วันนี้เราต้องมาตั้งกล้องเองค่ะตอนนี้เราอยู่ที่นี่ น้องอ้ำดีใจมากเลยนะคะวันนี้น้องอ้ำวันนี้พี่อุ้มไปโรงเรียนนะน้องอ้ำก็เลยต้องมาตั้งกล้องเอ เอ เอ เอาอ้ำมาเดี๋ยวแม่อยู่นี่เจ้าชู น้องอ้ำผมอยากก็เลยปิดเลยปิดกล้องไปเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องอ้ำจะเล่นสลามไม่ดูแต่ตอนนี้น้องอ้ำมีน้ำมูกเลยน้องอ้ำยังไม่หายไม่สบายค่ะ อืม อืมมูกเต็มเลยอยู่ ไหน ดู อืม โอ้ยอันนี้เลยแบบนี้เลย นี่สลามของน้องอ้ำอยู่นี่ แต่น้องอ้ำทำเอาไว้แล้วมันยืดมาก อืมเดี๋ยวน้องอ้ำให้ดูเอาเอา มันนิ่มมากเลยนะคะน้องอ้ำเพิ่งทำต่อดิ่งเอง นี่เป็นสลามนี่ค่ะ ดี นุ่มมากเลย ดูสิ จะขยับนุ่มมากเลยอ่ะเดี๋ยวทุกคนไปลองทำกันดูตามน้องอ้ำได้นะ ที่ช่องอุ้มอ้ำฟันนี่นะคะ ยืดเลยดิยืดมากเลย โอ้ ยืดมากเลยอ่ะ ดูดิดูดิ เป็นสลามสีชมพูนะคะ เป็นสลามสีชมพูนี่ดู ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเป็นสลามสีชมพู ยืดมากเลย ก็ติงติงติง
มันมีหมอนแปลกๆว่ะ
อะไรแม่เอ๋ อ้าว เคยกับแม่เอ๋เมื่อกี้ไหมที่ทุกคน นุ่มมากเลยนะ นุ่มมาก เรานุ่มมากเลยอ่ะ เรานุ่มมาก ที่ ไปติดมาค่ะ ดูดิคนมันน้องไม่นิ่มมากนิ่มขนาดนี้อ่ะ นิ่มมากเลยอ่ะ ล้ม ล้มเผลอล้ม ยืดมาก ยืดดูดิ เส้นเส้น ที่บางงั้นนะขอเก็บสลามนุ่มๆก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ ดูดิ อืม เห็นน้องไหมล่ะล่ะ เดี๋ยวเก็บสลาม โยกกับฟองแล้ว อัพขอแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ข้างหูด้วยนะ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งคุณบ้านหูด้วยนะ บ๊ายบาย